สวัสดีนะครับ นานแล้วนะครับที่ไม่ได้ไลฟ์แบบเนี้ย ก็พอดีอย่างที่ผมบอกเวลาผมจะขึ้นไลฟ์แบบนี้มันต้องมีอะไรฉุกใจผมกระชากใจผม วันนี้ผมรับรู้ข่าวสารมาเรื่องหนึ่งนะครับ ว่ามี น้องคนหนึ่งนะครับ ที่มีบทบาทหน้าที่ทางการเมืองในอดีต แต่ตอนนี้ก็ยังมีเห่าอยู่บ้างนะครับ น้องคนนั้นชื่อน้องช้อ ทุกคนคงรู้แล้วน้องช้อคือหรือยังไงบางคนนึกไม่ออกก็ผมก็บอกอีปีศาจคางทูมอ่ะ อันนี้คงเข้าใจเนาะทุกคน เนื่องจากกระแสเพลงคิดถึงลุงตู่นะครับในรอบ 3-4 วันที่ผ่านมาเอาไม่อยู่เลยนะครับ ระเบิดระเบ้อตอนแรกก็มีคนค่อนคอยว่าเอ้ยมันก็กระแส แต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยนะครับทุกแพลตฟอร์มในโซเชียล เพลงคิดถึงลุงตู่ได้ไป ทุกแพลตฟอร์มหมดแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกทุกคนว่าผมหวังว่าผมอยากให้ เพลงนี้มันเป็นข่าวในหน้า สื่อกระแสหลักนะครับไม่ใช่สื่อโซเชียลอย่างเดียวแล้ววันนี้ สื่อกระแสหลักทุกช่องทำการวิเคราะห์กันหมดแล้วนะครับว่าเพราะอะไรเพลงนี้ถึงเป็นไวรัลทุกแพลตฟอร์ม แล้วกำลังจะลามไปในโลก TikTok ไปยังต่างประเทศ นะครับ แล้ววันนี้น้องช้อเนี่ยน้องช้อหรือ อีปีศาจคางทูมเนี่ยก็ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ <coughs> เขาก็ออกมาพูดทำนองว่า เหมือนกับว่า มันเป็นกระแส แล้วต้องยอมรับว่ามันเป็น I.O. ส่วนหนึ่งเนี่ยแหลไปว่าเป็น I.O. ส่วนหนึ่งแต่ก็ยอมรับว่ามันก็อีกครึ่งหนึ่งก็ยังประมาทไม่ได้ประมาทไม่ได้ยังไงเนื่องจากประชาชนคนไทยเนี่ยผิดหวังกับรัฐบาลปัจจุบัน ก็จะแถออกไปสองทางก็คือแถไปทางสามกีบไปทางพรรคส้มยังกล้าเนาะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะแถกลับมาที่ลุงตู่ แล้วช่อมันพูดแบบหลุดมากเลย <coughs> มันแสดงออกมา ให้ผมเห็นถึงความกลัว การกลัวว่าลุงตู่จะกลับมา ผมบอกเลยว่ามึงไม่ต้องกลัว มึงไม่ต้องกลัว ลุงของกูเนี่ยกลับมาแน่นอน กลับมาทำงานต่อให้จบ ลุงกูกลับมา 1,000,000% ไม่ต้องกลัวนะ กลัวถึงขนาดบอกว่า สิ่งที่ลุงตู่ควรทำก็คือควรลาออกจากการเป็นแคนดิเดตนายก ผมก็บอกโอ้โหอีชาชั่วเอ้ย มึงพูดอย่างนี้นี่นอกจากแสดงออกถึงความกลัวของพวกมึงแล้ว มันยังแสดงออกถึงความในใจของมึงโสมมมากคอมมิวนิสต์มาก ไหนมึงปากล่ำๆบอกเป็นประชาธิปไตย แล้วมึงไปจำกัดสิทธิ์คนคนหนึ่งหรือคนไทยทั้งประเทศ บอกว่าจะไม่ต้องเอาลุงตู่กลับมา เอ้า ผมพูดว่าอีชาชั่วนี่มันน้อยไปไหมทุกคนว่า ผมว่ามันคอมมิวนิสต์อะพวกเนี้ยมันฝังหัวมันว่าเป็นเสรีประชาธิปไตยแต่จริงๆศาสดาของมันอะท่านเจียมอะ ก็คือคอมมิวนิสต์ดีๆนี่เองสอนสั่งหลอกหลอกหลอมสมองพวกมันบอกว่านี่คือประชาธิปไตย จริงๆไม่ใช่เลยสิ่งที่มันพูดออกมาในวันนี้อันนี้คือเผด็จการมาร์กซิสต์ คาร์ลมาร์กของแท้เลยครับ เป็นคอมมิวนิสต์ของแท้เลยคุณจะไปจำกัดสิทธิ์ของมนุษย์คนใดคนหนึ่งได้ยังไงไหนคุณบอกว่าเท่าเทียมไงคุณเรียกร้องเสรีประชาธิปไตยเท่าเทียมเท่าเทียมพ่อมึงเหรออย่างเงี้ย เท่าเทียมพ่อมึงเหรอ มึงจะไปบังคับให้เขาไม่ลาออกจากนู่นจากนี้มึงเป็นใคร ลืมตัวไปเปล่าอีช๊อ มึงลืมตัวไปแล้ว มึงไปยืนอยู่กลางแดดนะแล้วมึงดูเงาหัวมึงหน่อยว่าเงาหัวมึงยังมีอยู่ไหม นานๆทีออกมาเห่าอ่ะไม่ว่ามึงอาจจะเหงาปาก แต่ถ้าเหงาปากอ่ะวันหลังก็ถอดรองเท้าตัวเองอ่ะออกมางาบงับไว้ จะได้ไม่ต้องเห่าเนาะ สงสารเห็นสภาพแล้วสงสารจริงๆสงสารมากโอเคครับ